สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้แนนมาบอกเคล็ดลับในการทำผัก ให้พุ่มสวยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของแมงลักนะคะ โหระพา แล้วก็กลุ่มของกระเพรานะคะทำยังไงผักถึงจะเป็นพุ่มสวยต้นโตแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บได้นานอยู่ได้นานนะคะ สำหรับเคล็ดลับการเด็ดยอดนะคะ เวลาที่เราเด็ดยอดของกระเพราหรือว่าแมงลักนะคะ เราจะไม่เด็ดลงลึกนะคะ ให้เด็ดแค่2คู่ใบนะคะ ก็คือคู่ที่1กับคู่ที่2ค่ะ เวลาเด็ดเด็ดแค่นี้พอนะคะ ใช้มือเด็ดก็ได้นะคะ เด็ด แบบนี้ยอดจะอ่อนแล้วก็เก็บกินได้เลยนะ เราไม่ต้อง ไปเด็ดอีกรอบหนึ่งนะ เด็ดแบบนี้นะคะ ต้นแมงลักของเราจะแตก ใบใหม่แล้วก็ยอดแขนงจะแตกขึ้นมาสวยมากๆเลยนะ เด็ดให้หมดเลยนะคะ แล้วก็อย่าให้น้องเขาเป็นดอกนะคะ ถ้าท่านปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ในกระถางแค่8นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราเก็บแบบนี้เลย สวยมากนะคะ เด็ดออกไปเลย เป็นการ ทำความสะอาดนะคะ ใครจะใช้กรรไกรก็ได้ แต่แนนใช้วิธีการเด็ดนะคะ แบบนี้เลย อย่าลงลึกนะคะ ถ้าเด็ดกินนะคะ แต่ถ้าเรานำไปปักชำหรือว่านำไปเอากิ่งของเขาไปปลูกต่อ ให้เด็ดลง เดี๋ยวแนนจะมาสอนวิธีการตัดกิ่งชำนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดแบบนี้เลย สวยมากนะคะ แมงลักอ่อนมากแล้วสวยมาก เก็บใส่แกงนะคะทุกคน ปกติแล้วที่ยอดของแมงลักของเรานะคะ เขาจะมีฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้ชื่อฮอร์โมนออกซินนะคะ เขาจะยับยั้งการเจริญของตาข้างค่ะ ดังนั้นถ้าเราเด็ดเอายอดออกไป ซึ่งนำฮอร์โมนออกไปแล้ว ตาข้างจะแตกขึ้นนะคะ ตาข้างจะเจริญค่ะ ทำให้ผักของเราเป็นพุ่มทรงแบบนี้นะคะ ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ผักของเราจะมีอายุยืนค่ะ เหมือนการทำสาวตลอดนะคะทุกคน เด็ดไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะโต เดี๋ยวแนนจะมาถ่ายอัปเดตตอนที่เขาแตกยอดขึ้นใหม่ให้ดูกันนะคะ ว่าสวยแค่ไหนนะคะ นี่เห็นไหมคะ หอมมากๆนะคะ หอมจริงๆนะคะ แมงลักนะคะ สำหรับถ้าเราอยากให้ต้นแมงลักของเราเขียวสวยนะคะ ถ้าใครที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ สำหรับใครที่ปลูกผักแบบอินทรีย์นะคะ แนนก็ใช้ ตัวนี้แนนจะผสมมูลไส้เดือนตอนที่ปลูกลงในดินในการปลูกเขานะคะ ย้ายเขาลงในกระถางใหญ่ค่ะ แล้วก็สามารถใช้ PSB นะคะ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงฉีดพ่นรดราดได้เลยนะ ผักสวนครัวจะชอบ PSB มากๆนะคะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ลองหามาใช้แล้วก็ขยายใช้ในสวนได้นะคะ เก็บให้หมดเลยนะคะ แนนจะทำความสะอาดเขานะคะทำให้เขาแตกกิ่งรอบเดียวนะ เวลาเขาขึ้นเขาก็จะขึ้นพร้อมกันค่ะ แล้วก็ต้นจะโตนะคะ ต้นจะโตแตกพุ่มนะคะ อันไหนที่มีดอกเด็ดออกให้หมดนะคะ อย่าให้น้องมีดอกนะคะ น้องจะได้อายุยืนๆนะคะ ปกติแล้วผักหรือว่า พืชล้มลุกถ้าติดดอกแล้วเขาจะ ตายนะคะ เขาจะตายแล้วก็แห้งไปเลยนะคะ ถ้าใครปล่อยให้กระเพราโหระพาติดดอกนะคะ เขาจะอายุสั้นค่ะ เพราะว่าเขาได้ มีการ ขยายพันธุ์แล้วนะคะ มีการให้เมล็ดแล้วเขาก็จะอายุสั้นนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้เขาตายไวเราต้องทำให้เขาเป็นสาวตลอดนะคะ เราเรียกว่าวิธีการทำสาวแล้วก็แกล้งกะเพราแกล้งโหระพาเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ เดี๋ยวพอ เขาแตกยอดใหม่แล้วแนนจะมาถ่ายอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ